ตอนนี้นะพูดเลยว่าติดมาดามแพมมาก มาดามแพมสอนเกล้าผมหนูก็เกล้าผมตามมาดามแพมค่ะออกมาเนี่ยสวยไหมล่ะคะเดี๋ยวจะไปรำแต่งหน้าแต่ตี 3ได้รำ8 โมงเช้าหนูแบบว่า alert มากค่ะหนูกินแบบว่ากาแฟไป1แก้วแล้วก็คาราบาวแดงไป2ขวดอัดเต็มเลยค่ะเตรียมพร้อมค่ะเตรียมรำแล้วจะได้ไปเป็นนางฟ้านะคะเพราะว่าผมสวยแล้วหน้าก็พร้อมมากแล้วแต่งหน้าหนาๆนิดนึงจมูกโด่งที่สุดคิ้วเด่นที่สุดตาปังที่สุด2ชั้นเป๊ะที่สุดปากฉ่ำยิ่งกว่าแต่งแน่นๆไปเลยก็เต็มที่หนักได้ไหมไม่เลยแต่มั่นใจว่าสวยมากแต่น้องคะแต่งขนาดนี้เนี่ย <laughs> พี่ว่าติดไป3วันเลยนะคะกว่าจะจางเนี่ยมันแน่นไปไหมลูกเรามาดูวิธีที่ถูกดีกว่าไหมว่าทำอย่างไรหนูถึงจะแต่งหน้ารำได้เป๊ะปังนะคะให้ดูใกล้ๆเลยใครเคยเจอแบบนี้บ้างคะมาดามแพมเคยทำมาก่อนค่ะ <laughs> ไม่ได้ล้อเลียนใครแต่กูเคยทำมาก่อน <laughs> เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าแต่งกันยังไงไม่ให้พลาดแบบนี้นะคะโอเค ก็ล้างหน้าแล้วรับสภาพตัวเองไม่ได้ทำไมมาดามกัดแรงจังเลยไม่ได้กัดเคยมาก่อนค่ะเคยเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ว่าจะงานไหนเราก็คิดว่าแบบนั้นคือสวยไงเราก็พยายามเลียนแบบเขาแต่ไปไปมามาเฮ้ยพอมาดูรูปตอนนี้แล้วพลาดได้ยังไงนะคะเลยมาสอนไม่อยากให้น้องๆพี่ๆพลาดเป็นเหมือนอีแพมนะคะเราจะมาเลือกใช้ BB ครีมนะของบาบาร่าค่ะเท่าที่สังเกตการมาที่ซื้อมาใช้นะคะไม่ว่าจะถูกไม่ว่าจะแพงสำหรับเป็น BB นะขอเชียร์ว่าไอตัวบาบาร่าตัวนี้แน่นแล้วก็เกาะมากที่สุดค่ะ เพื่อความคงทนนะคะมาดามแพมขอแนะนำว่าให้ใช้รองพื้นชนิดครีมนะคะไม่ว่าจะเป็น Cover Mark อาเวลืม Cover Mark Q Place หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะที่คุณสามารถหาได้นะคะแตะไปบางๆทั่วใบหน้าไม่เอาหนานะคะเพราะตอนกลางวันเนี่ยการรำเนี่ยแดดมันแรงแล้วก็ร้อนมากหน้าเราจะเป็นสังขยานะคะถ้าทาเยอะเกินไปนะคะ แต่ก็ไม่แนะนำให้ทาครีมกันแดดนะคะให้ทาที่ตัวเฉยๆก็พอไม่ต้องทาที่หน้านะคะเพราะรองพื้นมันหนาอยู่แล้วนะคะเพราะยิ่งทาที่หน้าเนี่ยมันจะยิ่งมันแล้วก็เยิ้มทำให้เครื่องสำอางไม่เกาะนะคะ เราจะมาลงด้วยแป้งฝุ่นเท่านั้นนะคะย้ำว่าเท่านั้นแต่ว่าให้มีความหนานิดนึงเราจะมาเลือกใช้กิฟฟารีนคริสตัลีนนะคะอะไรเนี่ยคริสตัลคริสตัลีนคริสตัลคริสตัลีนเอ๊ะอ่านว่าอะไรวะเนี่ย Loose Powder นะคะฝาสีเงินนะคะก็มีความหนาพอประมาณที่ถามกันมาว่าทำไมมาดามแพมไม่ลงตีนผมเนี่ยเพื่ออะไรคะหัวเธอขนาดนี้ไม่ต้องไปย้ำหรอกค่ะให้มันเถิกเอาไปขนาดไหนคะยิ่งทาสูงเท่าไหร่หน้าผากก็ยิ่งเถิกค่ะเว้นวรรคนิดนึงสักหนึ่งข้อก็ยังดีนะคะกดค่ะก็บอกนะแต่ไม่ฟังกันกรอข้ามไปอยู่นั่นแหละนะคะ ทาเยอะทาทำไมทาถึงตีนผมเปลืองแป้งกดด้วยนะคะกดให้แน่นๆไม่ต้องกลัวหมดค่ะถ้าหมดก็ซื้อใหม่จบ ต่อไปนะคะมาดามแพมก็จะมาเลือก shading บนใบหน้านะคะด้วยเครื่องสำอางของ Morphe นะคะไม่ใช่ Morphine นะคะอ่านผิดมาหลายคลิปแล้วนะคะขอบคุณค่ะคุณป้ามอลลี่นะคะที่บอกแล้วก็น้องมะขามที่มาช่วยเมนนะคะน้องมะขามนี่เมนทุกอันเลยน่ารักที่สุดค่ะนี่นะคะเราจะเลือกสีโทนนี่ค่ะสีโทนเหลืองน้ำตาลนะคะแต่ว่าเราไม่เอาเนื้อที่มีเงาๆนะขอเป็นเนื้อ matte นะคะปัดไปทั่วใบหน้าและดั้งจมูกจ้า เอาละแล้วถ้ากลัวไม่เด่นนะคะงัดไปถึงคิ้วเลยค่ะจะได้เด้งๆนะคะไม่เอาธรรมชาติค่ะแอนตี้ธรรมชาติ ถ่ายรูปมาไม่ต้องการความเป็นเอกลักษณ์ค่ะต้องการแค่ความสวยสะดุ้ง เราก็จะมาเขียนคิ้วให้เป๊ะให้ปังให้อลังให้เวอร์กันนิดนึงนะคะด้วยการใช้ดินสอสีดำเนื้อแห้งๆเนาะแต่ก้านเล็กนี่หมุนออกมานิดเดียวพอนะถ้าหมุนออกมาเยอะเดี๋ยวหักนะคะเอาละเขียนไป ฝนไปค่ะเนี่ยเห็นไหมมันจะคมอย่างนี้นะ เอาล่ะก่อนอื่นเนี่ยขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จริงๆนะที่ชมกันมาแล้วก็ที่ด่ากันบ้างเล็กน้อยนะคะ worry ไหมก็ worry ค่ะพอได้อ่านแล้วก็เสียใจพอร้องไห้มันก็เป็นข้อดีของเราที่ว่าเราจะได้พัฒนาตัวเองและเรียกคะแนนจากผัวผัวจะได้รักผัวจะได้สงสารนะคะด่ามาอีกเฮ้ยก็เกิดอารมณ์นอยพอนอยเสร็จปุ๊บก็อ้อนผัวต่อมันก็ดีนะ ต่อไปค่ะเราจะมาเขียนอันนี้นะคะด้วยเนื้อสีฝุ่นสีอ่อนที่หัวที่หางอ่ะเอาล่ะเดี๋ยวขอแจ้งนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่และอยากทำเป็นอาชีพเนาะจริงๆเนี่ยที่แพมทำเนี่ยให้คุณดูตรงนี้เนี่ยคุณสามารถเอาไปเป็นอาชีพได้แนะนำเครื่องสำอางแนะนำการใช้งานแต่จะมีแฟนคลับบางท่านนะคะที่ inbox มาใน Facebook ว่าอยากจะเรียนเป็นวิชาชีพแล้วเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยมาดามแพมมาดามแพมสอนแต่งหน้าตัวเองอะมาดามแพมคิดว่าหนูจะได้อะไรหรือหนูต้องการเรียนเป็นวิชาชีพเฮ้ยกรุณาเข้าใจใหม่นิดนึงนะลูกว่าการที่ให้คุณมาเรียนในคลาสเรียนก่อนเนี่ยคุณจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เป็นหมื่นเข้าใจไหมการที่จะเรียนเป็นหมื่นเนี่ยมันก็ต้องรู้ว่าใจเรารักจริงหรือเปล่าถูกไหมคะไม่ใช่ว่าลงทุนไปแล้วแล้วเสร็จปุ๊บไม่ใช่อ่ะก็ say goodbye อย่างนั้นไม่ใช่นะคะไม่เอามาดามแพมต้องการที่จะบอกว่าคุณมาเรียนและปรับพื้นฐานใช้ความคิดความรู้ใหม่เพิ่มคุณมีพื้นฐานอยู่แล้วใช่แต่หมายความว่าในการเรียนการสอนเนี่ยคุณเนี่ยจะได้ความรู้และเทคนิคใหม่ในสไตล์ของมาดามแพมแล้วเอาไปประยุกต์กับวิธีเดิมถ้าหล่อนเรียนอันนู้นแล้วโอเคแล้วก็ไม่ต้องมาเรียนดีกว่าไหมล่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดมาเรียนอาจารย์แพมแล้วมานั่งเถียงว่าอาจารย์แพมคนอื่นไม่ได้สอนอย่างนี้เฮ้ออย่ามาเรียนเลยค่ะแต่ถ้าใครจะมาเรียนเนี่ยการเรียนเนี้ยการเรียนเพื่อปรับพื้นฐานพอแต่งตัวเองสวยก็ไปแต่งลูกค้าเขาสวยได้ถ้าหล่อนบอกว่าแต่งหน้าคนอื่นสวยแต่แต่งหน้าตัวเองไม่สวยก็ไม่มีใครจ้างหรอกค่ะเอาเป็นว่าอย่างนั้นนะการที่จะทำเป็นอาชีพเราต้องแต่งตัวเองให้สวยก่อนนะคะไม่ใช่มาดามแพมจะแบบว่างกแต่เงินนะคะไม่ใช่ค่ะลูก นี่ดูนะคะ คิ้วปังขนาดนี้แล้วตาเราจะ drop ไม่ได้นะคะ เราก็จะมาใช้ค่ะนี่ค่ะ ODBO นะ หรือของเคสก็ได้หรือยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ที่เป็นอายไลเนอร์ ลมตีค่ะทำงานเหนื่อยมากแต่ว่าทนเหนื่อยค่ะ เพื่อทุกคนเพื่อท่านผู้ชม อยากจะให้ท่านด้วยมีความสุขเหนื่อยก็ยอมค่ะมาดามแพมสู้ค่ะ เราใช้พู่กันนะคะแตะไป แล้วว่าเสร็จปุ๊บเขียนใต้ตานะคะอย่างนี้นะคะให้เส้นคมๆหนึ่งเส้น แล้วเสร็จปุ๊บก็นี่เลยค่ะทาที่เบ้าตาเนี่ยนะคะให้สูงกว่าชั้นพับตาและย้ำนะคะ ว่าให้สูงกว่าชั้นพับตา ทาเป็น base ที่ลูกตาเนี่ยแหละค่ะกึ่งแนว smoky eye นะคะเราจะไม่ใช้เครื่องสำอางเนื้อเงานะคะ เราจะใช้เครื่องสำอางเนื้อ matte เพราะว่ากลางแดดเนี่ยพอเวลาเนื้อเงาปุ๊บนะจบไม่สวยเลยนะคะ กลางแดดกลางแจ้งมันจะดูหน้ามันดูเหนื่อยดูป่วยนะคะ ให้ใช้เป็นเครื่องสำอางเนื้อ matte ดีที่สุด ประมาณนี้นะคะเละเทะบ้างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรเนาะเอาล่ะแล้วพอเสร็จปุ๊บนะ จะเล่าว่าตอนนั้นเป็นงานอวตารชื่ออะไรแล้วนะคุณวิทย์อวตารเขาก็เชิญไปแล้วพอเสร็จปุ๊บตอนจบเนี่ยเขาให้รูปเป็นที่ระทึกค่ะ น้องๆที่เขาปริ้นรูปอ่ะเขาถามว่านี่ใช่มาดามแพมไหมครับ <gasps> ผู้ชายแท้ๆรู้จักมาดามแพมด้วยโอ้ยนี่พูดจริงๆนะนี่คือเล่าเรื่องจริงนางบอกว่าดูมาดามแพมอยู่เพราะผมเป็นตากล้อง ผมใช้แต่งหน้าให้ลูกค้า โอ้ my god ดีงามดูสิผู้ชายแท้ๆเขาก็ดูนะจ๊ะ target ของเราไม่ใช่แค่เฉพาะผู้หญิงสาวสองชะนีมีผัวชะนีไม่มีผัวเด็กน้อยเฮ้ยสูตรใหม่ค่ะมีผู้ชายตามดูด้วยอย่าลดเนาะทุกเพศทุกวัยจริงๆ ดังนั้นเนี่ยเราจะงดความรุนแรงเรื่องภาษาหยาบคายให้น้อยที่สุดนะคะ คุณวีตัดออกด้วยเนาะเราจะมาทาตากันเราจะเลือกอายแชโดว์ของจูเวียจูเวียขอบคุณมากๆเลยค่ะที่บอกมาดามแพมว่ามันเรียกว่าจูเวียนะคะมาดามแพมจะใช้สีน้ำตาลนะคะเพราะบางทีเนี่ยหลายคนจะบอกว่าชุดชมพูก็ต้องหน้าชมพูเฮ้ยน้ำตาลบ้างเถอะอย่าให้มันแดงไฟไหม้ไปทั้งหน้านะคะลูกนี่ใช้สีน้ำตาลตัวนี้แล้วก็ทาเกลี่ยให้สูงกว่าชั้นพับตาเริ่ม อันนี้ที่มาเล่าเนี่ยมันก็เป็นประสบการณ์นะคะ เพราะเราเคยพลาดมาก่อนเราลองผิดลองถูกมาตลอดถามว่าแต่งหน้ารงแต่งหน้ารำอะไรอย่างเงี้ยอีมาดามแพมทำมาหมดค่ะ แต่งหน้า 300 500 150 แต่งหน้าอย่างเดียวก็เคยเชียร์ลีดเดอร์ทำหมด เพราะว่าณขนาดนั้นเนี่ยอยากจะมีรายได้ มีเงินเก็บซื้อของอะไรที่เป็นของตัวเองเนี่ยสัปดาห์ละ100เนี่ยมันไม่พอนะคะ ตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 ได้สัปดาห์ละ 100 บาทนะคะพ่อให้แค่นี้จริง ๆ นี่คือการหาเงินหาทองหัดหาตั้งแต่เด็กอะมันก็สนุกนะมันก็ดีนะ มันทำให้เราแบบว่ามีความพยายามมากขึ้น ใครลองหาได้เนี่ยก็ลองทำดูเลย แต่งหน้าหาเงินไปเนี่ยพอเวลางานชักพระประเพณีจังหวัดสุราษฎร์นะคะแพมเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอเชยาเนาะก็ทำมาหากินหาเงินอะไรเงี้ยไปรับจ้างร้านเสริมสวยแต่งหน้าเขาเก็บ 300เนาะเขาให้แพม200เขาเก็บไว้100ใครทำมากทำน้อยก็แล้วแต่ก็ไปนั่งทำคนที่มาแต่งหน้ากับแพมทุกคนนั่นคืออาจารย์ของแพมที่ทำให้แพมเก่งจนถึงทุกวันนี้นี่คือเรื่องจริงนะ อย่างนี้ อ่ะล่ะแล้วต่อไปเราจะมาสีที่2สีที่2ก็คือสีอะไรคะสีดำๆเทาๆเนี่ยแหละค่ะสีนี้นะซึ่งเป็นเนื้อ matte เราจะทาไปที่ชั้นพับตาเนี่ยทาทับไปเพื่อเพิ่มความเข้มให้กับดวงตาแล้วก็ตัดหางตานิดนึงอ่ะมีเรื่องเล่าขำขันอันนึงต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมีคนสวยเด่นๆวันแห่เรือพระเนี่ยแพมก็จะไปรับจ้างทำนู่นทำนี่พอเสร็จปุ๊บเนี่ยมีแม่ลูกคู่นึงเขาก็มาแต่งหน้า แล้วแบบว่าน้องคะสวยที่สุดปังที่สุดนะคะอันนี้เนี่ยอยู่บนรถเรือพระนะคะสวยมากคือเด่นที่สุดอ่ะหนูก็จะใช้เป็นผลงานของหนูได้หนูแต่งให้เลิศที่สุดสวยที่สุดนะคะแต่ให้เท่าไหร่300เท่าเดิม <laughs> อีแพมก็เต็มที่จริงๆนะทำทุกเคสต้องทำให้เต็มที่ค่ะพอเห็นหน้าน้องเขาถามว่าสวยไหมก็ธรรมดาแพมสวยกว่าตั้งเยอะ <laughs> พอเสร็จปุ๊บนางก็มาบอกว่าเนี่ยแต่งให้สวยๆปังๆนะแล้วแม่ก็มายืนเฝ้าแพมก็นั่งแต่งหน้าอยู่แต่งปุ๊บอีแม่ก็อวยค่ะเนี่ยหน้าลูกนะสวยสวยผิวก็ดีในรองพื้นก็ไม่ต้องใช้เยอะเลยงั้นกูให้ไปหน้าสดเลยดีไหมพอเสร็จปุ๊บแม่บอกว่าเนี่ยคิ้วก็กันแล้วก็สวยสวยเนาะไม่ต้องเขียนคิ้วเยอะกูไม่เขียนดีไหมพอเสร็จปุ๊บนางมาแล้วแบบตาเนี่ยไม่ต้องทาเยอะก็ได้เนาะเพราะลูกเขาอะสวยอยู่แล้วงั้นกูไม่ทาเลยไหมกูไล่ออกนอกร้านเลยดีไหมแบบนึกในใจแบบหมั่นไส้มากจิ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 กแบบอยากกรี๊ดดังมากแต่มันก็ดีนะมันช่วยทำให้แพมหายง่วงนะเพราะเวลาขนาดนั้นคือตี 3เราจะมาเขียนอายไลเนอร์ของ Mistine Super Black Eyeliner นะคะโชว์ทุกรอบนะคะของ Mistine เนี่ยแพนเค้กเขาเป็นพรีเซนเตอร์ชะนีก็ถามกันเนาะใช้ของอะไรคะพี่แพม ต้องตอบอีกไหมนะคะบางทีเนี่ยทำคลิปเนี่ยอ่านคอมเมนต์อย่างเดียวแต่ไม่ได้ตอบเลยดูค่ะลูกอันนี้ไม่ได้เก็บกดอะไรไม่ได้ทะเลาะกับผัวแต่แบบว่าเฮ้ยผัวไม่กอดมา3วันแล้วอาจจะแค้นนิดนึงนะคะอ่ะเขียนต่อค่ะอ่ะแล้วเล่าต่อเรื่องแม่ขำแม่มากก็คืออวยทุกสิ่งทุกอย่างลูกสวยลูกดีลูกเก่งลูกเจ๋งลูกแบบโอ้ยจมูกโด่งนั่นนู่นนี่แหม แบบ หมั่นไส้ไหมหมั่นไส้มากน้องมันก็ไม่ได้อะไรเนาะแต่เขาก็คือแบบว่าสวยไงคุณแม่อวยจนน่ารำคาญแพมก็เลยอยากจะบอกว่าคุณแม่คะถ้าเห็นมาดามแพมคุยอยู่ตอนนี้เนี่ยลูกสาวแม่แพ้หนูนะคะ เอาแหละถ้าเอาจริงๆนะแพมจะบอกเลยว่าแม่คะถ้าน้องก็สวยอยู่แล้วแม่ไม่ต้องแต่งก็ได้ค่ะแม่ไม่ต้องเสียตังค์300ค่ะให้ขึ้นรถแห่ชักเรือพระฟรีไปเลยค่ะเลิศจะตายใส่ชุดสวยเลย พอเราทาตาเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อความเป๊ะปังแล้วก็อยู่ทนอยู่นานนะคะเหงื่อเนี่ยจะทำอะไรขนตาเราไม่ได้เด็ดขาดเราจะมาใช้แป้งแข็งค่ะที่ขาวกว่าหน้าฟาดลงไปอีกทีนึงค่ะเพราะว่าหน้าเราจะได้แน่นยิ่งกว่าค่ะแล้วก็สวยสะดุ้งพุ่งได้อีกพุ่งเหลาไปข้างหน้าค่ะยืนอยู่ 4-5 คนเราต้องเด่นที่สุดปังที่สุดค่ะวันนี้มาดามแพมเลือกใช้ Maybelline New York ค่ะ เราจะมาปัดมาสคาร่าด้วย Maybelline New York เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็ยังชอบเหมือนเดิมนะคะ แต่พี่ๆเขาแนะนำบอกว่ามียี่ห้อหนึ่งดี Essence หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ บอกว่าดี เดี๋ยวจะไปตามหาแล้วก็มาลองใช้กันนะคะ ถ้าฟังแพมอยู่แพมไม่ได้ลืมคุณนะคะคุณพี่ อ่ะ ต่อไปเรามาปัดขนตาค่ะ ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ เอาล่ะ แล้วมีอยู่เคสดึงหน้าโมโหมาก อันนี้เนี่ยก็แต่งเด็กเนี่ยแหละ เด็กที่ว่าเดินถือป้ายถือขบวนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีงานอำเภอที่อำเภอแล้วนางก็แบบว่าแต่งหน้าเสร็จตั้งแต่ตีสี่แม่เขาก็มาตั้งแต่ตีสี่อะไรอย่างเงี้ย ก็มาเข้าคิวเราก็นั่งรอแล้วก็แต่ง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 เสร็จสวยมากแต่เด็กต่างจังหวัดผมมีอยู่แค่นี้นะคะ ถึงแค่คางเท่านั้นค่ะ นางก็แบบว่าเกล้าผมอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแต่งนงแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อย เสร็จตอนตีห้าพอเสร็จตีห้านางทำไมรู้ไหมคะ นางกลับบ้านค่ะ แล้วนางก็ไปนอน แล้วแม่กลับมาตอน6โมงเช้าซึ่งเป็นตอนเวลาที่ยุ่งมากมากถึงมากที่สุด นางแบบว่ามาถึงปุ๊บ สภาพคือน้ำลายบูดไหลออกมา น้ำตาไหลออกมาเละมาก แล้วก็ลูกขยี้ตาอย่างเงี้ย เด็กก็ประมาณ10 ขวบแล้วนะไม่ได้เด็กนะคะ ขยี้หน้าขยี้ตา แล้วที่ยิ่งกว่านั้น แม่มันจับไปอาบน้ำค่ะ นี่ผมเปียกไปครึ่งหัว แล้วเดินกลับมา น้องคะแก้หน้าให้หน่อยหน้าเละหมดเลยเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไร โอ้โห เห็นสภาพนี้อีแพมก็รู้ค่ะ ว่าน้องเนี่ยหลับมาแล้วแม่พาไปอาบน้ำเนี่ยหัวเปียกท้ายทอยเปียกขนาดเนี้ยเฮ้ยไม่ช่วยดูกันเลย แบบมันเสียเวลานะคะ สุดท้ายอีแพมแต่งให้ใหม่ไหมอีแพมไล่ไปทางอื่นค่ะ ใครจะไปแต่งกับใครก็แล้วแต่อย่ามายุ่งกับดิฉันค่ะ ดิฉันทำงานเสร็จดิฉันรับผิดชอบพอแล้ว แต่ว่าถามจริงๆว่าสงสารไหมก็สงสาร แต่ถ้าคุณให้อีก300เนี่ยแพมจะยิ่งสงสารมากไปอีกนะเหมือนทำใหม่จริงๆ <laughs> ต้องเห็นใจคนอื่นที่เขารออยู่มันพลาดจากตัวเขาเองนะคะ ไม่ได้พลาดเพราะเรา ถ้าเป็นไปได้เนี่ยแพมแนะนำว่าให้เอาแลกเกอร์เนี่ยฉีดพ่นที่หน้าไว้นะคะ มันจะได้กันน้ำกันขูดขีดแล้วถามว่ามาดามแพมคะเอาอะไรล้างออกคะทินเนอร์ค่ะ หรือยาล้างเล็บก็ได้นะคะเอาละค่ะและก่อนที่เราจะไปกันต่อนะคะ ด้วยการติดขนตาเนี่ยเราจะมาใช้อายแชโดว์สีขาวเนื้อวาวๆแต้มที่หัวตานิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความหวานอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอเล่าเรื่องไปเล่าเรื่องมาเนี่ยมันก็มีเคสน่ารักน่ารักเหมือนกันเนาะเคยไปแต่งหน้าน้องเด็กๆเนี่ยแหละ แล้วเขาน่ารักมากไปแต่งหน้าแล้วเด็กอะไปแต่งหน้าอะหลับตาค่ะลูกหลับตาหลับตาแล้วก็นั่งอยู่หน้ากระจกเราก็ยืนแต่งเราก็ยืนแต่งแล้วก็เด็กมันก็นอนอย่างเงี้ยพอทาตาปุ๊บเฮ้ยลูกมาดูกระจก อ่ะหลับตาลูกหลับตาหลับตาอ่ะทาตาทาสีหนึ่งดูอีก ดูอีก แม่สวยจังเลยแบบเฮ้ยมันน่ารักอย่างเงี้ยชอบสนุกแต่ถามว่าเพื่อนรอคิวอีกยาวไหมยาวมาก มันก็เป็นเรื่องน่ารักของเด็กๆที่แบบว่าเฮ้ยเราเคยเจอมาอะไรเงี้ยมันน่ารักมาก happy ได้ทำงานร่วมกับเด็กๆนะคะ และต่อจากนั้นเนี่ยเราทากาว แนะนำว่าเราควรจะใช้ขนตาที่เป็นแกนได้นะคะ เพื่อที่ว่าจะไม่แข็งแล้วก็ทิ่มลูกตาระหว่างวันนะคะ เพราะเราต้องติดทนติดนานอยู่เนาะ เราจะมาปัดแก้มกันนะคะด้วยสีชมพู shocking pink นะคะนี่สีชมพูอันนี้นะคะของนานะคะซึ่งเป็นคอลเลกชันที่แล้วเนาะหรือเราจะมาปัดแก้มกับอันนี้ดีคะอันนี้เอามาจากประตูน้ำนะคะก็ได้เหมือนกันแต่ปัดค่อยๆปัดเบาๆก่อนนะสีมันก็จะฉ่ำแต่ว่ามาดามแพมวันนี้ก็จะเลือกใช้ของนานะคะเพราะรักสีนี้มากสะดุ้งได้อีกนะคะชอบสีเข้มก็ไม่ใช่ว่าจะทาแล้วไม่สวยนะคะก็แตะไปอย่างนี้ แล้วค่อยๆปัดค่ะกระจายแสงนิดนึงเอาล่ะสำหรับใครที่จะทำเป็นอาชีพนะคะแพมขอบอกไว้นิดนึงว่าถ้าเกิดว่าจะให้แพมสอนใช่ไหมในคลาสเรียนของแพมเนี่ยแพมก็จะถามว่าใครที่มาเรียนเนี่ยเรียนเพื่ออะไรเรียนเพื่อจะไปแต่งหน้าตัวเองหรือประกอบวิชาชีพถ้าประกอบวิชาชีพเนี่ยหนึ่งเราก็ต้องดูว่าลูกค้าเรา target เกรดไหนถามว่ามาดามแพมใช้ของถูกแต่งหน้าลูกค้าหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะแพมเก็บระดับเป็นพันเริ่มต้นที่เป็นพันเนี่ยแพมต้องใช้ของที่มีคุณภาพราคาสูงแต่ถ้าใครเนี่ยงบน้อยแล้วจะไปแต่งหน้าให้เด็กๆเนี่ยแพมก็จะแนะนำเครื่องสำอางที่ดีและก็ราคาถูกให้เขาเนี่ยได้ใช้ไปแต่งเด็กๆเพราะว่าอะไรแต่งหน้า500 300เนี่ยเอาไปซื้อเครื่องสำอางเนี่ยเหมือนอันนี้เนี่ยก็ปาเข้าไปเกือบ 2,000 แล้วมันก็ไม่ได้อะไรนะคะแพมก็เลยอยากจะบอกว่าการเป็นครูของแพมเนี่ยแพมชี้แนะแนวทางให้คุณไปได้ถูกทางนะคะไม่ใช่ว่าแพมจะบังคับว่าเธอจะต้องใช้อันนี้อันนี้นี่นี่อย่างนี้อย่างนี้เท่านั้นนะคุณจะต้องมีวิจารณญาณในการใช้งานแพมก็จะสอนให้คุณรู้ว่าผลิตภัณฑ์นี้คุณสามารถใช้ไปแต่งเด็กได้ไหมอะไรยังไงนะคะต้องเข้าใจด้วยนะคะปรับพื้นฐานใหม่และ ปรับแนวคิดใหม่ด้วยเช่นกันในการเรียนแล้วถ้าใครไม่สามารถมาเรียนได้เนี่ยก็ดูใน YouTube เนี่ยแพมพูดให้หมดทุกอย่างแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยมา 80% 90% แล้วนะ ตอนนี้คือสวยเป๊ะปังอลังเวอร์แล้ว พร้อมที่จะไปเดินแห่ขบวนไปรำรำมองเท่งมงเท่งมงเท่งมงอะไรอย่างนี้แล้วนะคะ มาดามแพมเนี่ยอยากจะพูดให้คุณรู้ว่า แค่คุณสวยขึ้นชีวิตคุณก็เปลี่ยน แพมสวยได้ คุณก็สวยได้ ดูพื้นเดินแพมสิคะ พังพินาศมาก สวยไหมก็ไม่ได้สวยอะไรเท่าไหร่ แต่ทำไมมัดใจผัวได้ ก็นี่แหละแต่งหน้าให้ผัวดูก่อนนอนก็ได้เอาล่ะต่อไปเราจะมาทาลิปสติกกัน เราจะใช้เป็นสีแดงเนื้อ matte ตัวนี้นะคะ เป็นลิปจุ่มเนี่ยทำให้ขอบปากเราคมยิ่งขึ้น และตามด้วยนี่ค่ะ เนื้อ matte ของ NYX นะคะ สีชมพูบานเย็น shocking pink ทาไปค่ะ เพิ่มความสดใสและก็ความสดชื่น มาแจกความสดชื่นค่ะ ให้ท่านผู้ชมกันนะคะ จริงๆเนี่ยแพมทำคลิปทุกคลิปเนี่ยเป็นคลิปดีๆนะ หลายๆ คนบอกว่าทำไมแพมไม่แต่งคนแก่บ้างทำไมไม่แต่งผู้สูงวัยบ้างทำมาหมดแล้วค่ะ กลับไปดูนะคะ แต่งไปมหาลัย แต่งหนีตามผู้ชายก็ทำมาแล้วนะคะ ได้ประโยชน์ล้วนๆค่ะ ไปเถอะค่ะ กลับไปดูบ้างคลิปเก่าๆ แต่งหน้าเป็นฝรั่งฝรั่งแบบเปลี่ยนลุคอะไรอย่างนี้ กลับไปดูนะคะ อย่าเพิ่งถามก่อนนะ ไปดูก่อนนะคะ ไม่ได้ว่าค่ะเม้นมาได้แต่กลับไปดูเนาะ ที่ให้ทาเป็นลิปจุ่มเนี่ยตัดขอบเนี่ยมันจะได้คมกว่าแล้วคุณเนี่ยสามารถเอาลิปอื่นทาเป็นสีสีได้เช่นเดียวกันนะคะไม่ว่ากันไม่ว่าจะใช้อะไรก่อนนะคะแต่ขอให้ตัดขอบกับลิปจุ่มเนื้อแมตต์ก่อน ตอนนี้นะคะเสร็จไปแล้วเป๊ะปังอลังเวอร์นะคะก็ต่อไปนะเพื่อเพิ่มความมั่นใจนะถ้าใครดูคลิปที่ว่าแพมทำผมไปแล้วแพมก็จะใช้ตัวนี้ Hair Shadow นะคะปิดหัวล้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เนี่ยบางทีเนี่ยหน้าเราก็ต้องการความเป๊ะถูกไหมแล้วก็จิ้มไปค่ะกดย้ำอีกทีหนึ่งเพื่อความมั่นใจให้แบบว่าคุณมีไรผมที่แน่นขึ้นหน้าไม่โป๊ะหน้าเล็กลงได้นะคะกดไปค่ะแค่กดกดจุ่มแล้วก็กดพกพาได้เหมือนกันนะคะมีกระจกในตัวด้วยนี่เห็นไหมอย่างนี้เนาะถ้าใครจะเอาเนี่ยแพมก็จะโพสต์ไว้ใน Facebook Fanpage เนาะเข้าไปดูเองละกันว่าใครอยากได้อะไรยังไงทักมานะคะเดี๋ยวแบ่งขายให้ค่ะเพราะว่าถามกันมาหลายคนแล้วเหลือเกินแพมใช้อะไรจะได้ยังไงก็ใช้แล้วเอามาให้แล้วก็อยากจะเอาก็เอาไม่เอาทักมาใน inbox แพมก็ไม่ด่าค่ะก็ทักกันมาเยอะนะคะว่าขอบัญชีโอนเงินแต่ก็หายปิ้ง เอาละค่ะเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยมาดามแพมพร้อมที่จะรำแล้วนะคะเห็นไหมทำเองได้ง่ายๆไม่ว่าจะลุคไหนเนี่ยมันก็พื้นฐานเดียวกันแค่คุณขยันถ้าคุณไม่ขยันจะบอกว่าแต่งไม่ได้แต่งไม่เก่งไม่ควรค่ะมาดามแพมยังแต่งหน้าตัวเองทุกวันเลยก่อนที่จะไปเป็นคุณครูหรือจะไปแต่งหน้าเป็นอาชีพลองแต่งตัวเองกันก่อนค่ะง่ายๆไม่ต้องอะไรมากหรือจับคนข้างๆลูกสาวก็ได้เพื่อนก็ได้พี่สาวก็ได้นะคะจับมาแต่งค่ะแต่งไปเรื่อยๆเนี่ยฝึกปรือฝีมือค่ะเหมือนมาดามแพมเหมือนกัน300 500ไปก่อนก็ทำนะคะเต็มที่จริงๆค่ะเพราะถ้าไม่มีพวกเขาเหล่านั้นแพมก็คงไม่เก่งและก็ไม่ได้มาทำตัวเป็นผู้รู้ขนาดนี้อันนี้คือประสบการณ์จริงที่เล่าจากมาดามแพมค่ะแพมสวยได้คุณก็สวยได้แต่ถ้าวันที่22นี้อยากจะมาเรียนกับแพมรีบลงทะเบียนค่ะอีก5ที่นั่งสุดท้ายค่ะรีบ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 แต่ถ้าไม่สะดวกมาจริงๆดู YouTube ดูช่องมาดามแพมเนี่ยแหละค่ะคุณก็สวยเองได้ที่บ้านค่ะไม่ว่าจะเด็กไม่ว่าจะผู้หญิงไม่ว่าจะผู้ชายไม่ว่าจะลูกเก้งลูกกวางเพศไหนก็แล้วแต่นะคะเป็นกำลังใจให้กันทุกๆคนนะคะแพมขอเป็นตัวแทนของคนที่ขอกำลังใจนะคะรักทุกคนจริงๆค่ะฝากกดไลค์และ Subscribe ถ้าเกิดเป็นไปได้กดแชร์ด้วยก็ดีค่ะขอบคุณที่รักมาดามแพมนะคะอยากให้มาดามแพมทำอะไรอยากให้กำลังใจเม้นมาเลยค่ะขอบคุณจริงๆค่ะและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายเดินเดินเดินเอาเดิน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 จึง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 